ทำไมต้องดูดบุหรี่โชว์อ่ะ
เนี่ย กูไม่ชอบเลยนะก็พวกมึงรีบไลฟ์อ่ะเดี๋ยวกูออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวคนนั่งบ่น
นั่งก่อนนั่งก่อนดูเฟรมดูเฟรมก่อนดูเฟรมก่อน
เฮ้ย 107 คนแล้วเฟซบุ๊ก
สวัสดีครับทักทายกัน Dogtez หน่อยแล้ว เออพี่เดี๋ยวมันแทงกู
ในที่สุดวันนี้เราก็มีในที่สุดวันที่เรารอคอย
ไม่ยืมเขามา
ยืมมาด้วยเหรอ
ยืม
270คนครับเฟซบุ๊ก
วู้ ไอ้210 คน
มันคือที่ตักไอ้นี่กิน
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้ เรา จะมา
เออกูมา
ไปไหน
นอนเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่มี energy เลย
เปิด
กระสอบวู้
วู้ แค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละ
400คนเฟซบุ๊ก400 คน
เฮ้ยไอจี2 คน
IG 100คน
เฮ้ย
Facebook
YouTube
YouTube
80 คน
วู้
โอเค อ่ะบอกทุกคนที่เข้ามาก่อนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกระสอบมูลค่าเท่าไหร่ครับ
20,000 บาทครับผม
20,000ถ้วน
20,000 กว่าๆแหละแต่ก็ตีทั่วๆแล้วกัน
กว่าแหละ ใช่แต่ราคาตลาดมีขึ้นมีลงเสมอ
ก็ลองดูในราคาตลาดแต่วันนี้ที่เรามาไลฟ์สดได้นะไม่ใช่เพราะว่าเงินพวกเรานะ
ไม่ใช่เงินเราเหรอ
ไม่ใช่เงินเรา
เอาเงินคนอื่นโอเค
เราไม่ปัญญาซื้อหรอก
เดี๋ยวก่อน
อย่าบอกนะ ลูกค้าเข้า ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเข้าไม่มีเข้าครับซื้อเองครับผมซื้อเอง
ต้องบอกว่าขอขอบคุณเพจท็อปสี่ขายกระสอบปลีกส่งนะครับ
เดี๋ยวพูดชื่อลูกค้าผิดแล้วนะ
ขายยกกระสอบปลีกส่งเสื้อยืดมือสองบายท็อปสี่
บายช็อปซี่ ก็ใครสนใจนะครับก็
ผมมือเฮียด้วย
เข้าไปกดกันได้ครับ
ช็อปสี่ช็อปสี่มี
เราใส่ลิงก์ไว้ใน Facebook
เข้าไปได้เลยก็คือ อันนี้ก็มีนะกระสอบวินเทจป้าย BK เขามีอยู่ทั้งหมด20 ลูก
ขอประวัติกับป้าย BK นี้หน่อยดีกว่า
ก็คือว่าลั่น แค่นั้น คือเดือน3 เดือนมาครั้งหนึ่ง แต่กูเห็นมาทุกเดือนนะ
เหรอ
แต่ลูกค้า
ไม่แต่คือในวงการเนี่ยรู้กันเลยว่าถ้าเป็นป้าย BK ปุ๊บเนี่ย
เกลือ
ลั่นดิได้ของ
ลั่นลั่นลั่น
โจบอกไม่รออ่ะ
แต่กูเห็นบอกมาแบบนี้ทุกคนเลยนะ มาเราจะมาไล่แกะกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้มันเหมือนขาดใครคนใดคนหนึ่งไปอ่ะ
ไม่ขาดนะไอ้ที่นั่นเขาเราไล่ออกไปแล้ว
ฮะ อะไรออกไปแล้วเหรออ๋อออกไปแล้วทุกคนโจ้ออกไปแล้วครับ
ไล่ออกไปแล้ว ก็คือมันขายหุ้นแล้วก็ไปซื้อรถใหม่สีดำ
สีดำ
โจกำลังมา
ฮะ
บอกกำลังมา
เอ้าแล้วบอกไม่มา
เนี่ยบอกกำลังมา
รีบๆเลยรีบๆเอ้ย
ไม่ออกไปแล้วเนี่ย
มันออกจากบริษัทไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ขายหุ้นแล้วไปซื้อรถ
ไม่กำลังมาสมัครงาน
รถอะไร
ฮะ
มาสมัครงานใหม่
อ๋อ
อ๋อมาสมัครงานใหม่อ๋ออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรครับ ไม่กลัวอะไรเราแกะไม่ออกออกแล้วนี่คือมาจากทางใต้เลยกระสอบนี้แล้วต้องบอกว่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยเนาะ
ใต้ภาคใต้ ภาคใต้ใช่ปะ
ใช่
ถ้ามึงเล่นใต้ ใต้กรุงเทพอะไรเงี้ยหาแล้ว
มาเปิดเลยเถอะเฮียเสียดายเวลา
กินอะไรมาเนี่ย
ฮะ
กินอะไรมาเนี่ย
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดต้มยำมังกรทอด
เปิดกระสอบเปิดเฮีย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะกินปลาหมึกทะเลยักษ์ ผัดพริกแกง
อ่ะขอดูยอดคนดูหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
Facebook 500ครับ
ครับ
IG 150
ครับ
YouTube 200
เฮ้ย
ก็ใครก็เขาเรียกว่าไงอ่ะสะดวกดูช่องทางไหนก็ดูช่องทางนั้น
เรามีให้หลายเขาเรียกว่าอะไรแพลตฟอร์ม ใครอยากจะไปดูในทวิต
ก็ไม่
ไม่ได้
ดูก็ได้เฮ้ย
ไม่มีกูไม่ได้เข้าไปนะครับมีแค่นี้แหละ3ช่องทางมา เอาเลยวะ
เอาเลยไหม
ขออธิบายก่อน
ครับ
ใครสนใจกระสอบ ลูกนี้ 20,000 โอ๊ยเดี๋ยวนี้ แบบนี้ฮะไปได้ที่เพจขาย
พูดผิดนี่โดนแล้วนะพูดผิดนี่ไม่มาแล้วนะพูดผิดไม่เข้าแล้วนะ
ยกกระสอบเสื้อยืดมือสองปลีกส่งครับผม by ช็อปสิ
โอเค
ของแท้ของดีต้อง Shopee
ท็อปสี่ <laughs> ท็อปสี่ครับผม
ช็อปสิ อ๋อขอโทษทีครับพี่ครับเอามาเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย ต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้ปะหน้าปะเนอร์อะไรเลยนะนี่ พลาสติกจะบ้าสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปะหน้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ
ฮะ
ปะหน้ามันเหมือนเบอร์3ธรรมดาเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮียมึงหลอกกูปะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมาไลฟ์สดเพราะว่าในตลาดตอนนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้วหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
หาไม่ได้ ป้ายแบบนี้นะป้ายนี้นะหาไม่ได้แล้ว เขาเห็นป้ายปะเห็นป้ายปะ ไม่เห็น
เดินมาเดินมาเลยนี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
เฟซบุ๊
เฟซบุ๊กอ๋อนี่ป้ายนี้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 
ก BK ย่อมาจากบ้านแกอะไรของมึงเนี่ย มา
ครับ
ลั่นเลยดีกว่า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอย่าลีลา
เฮ้ยวันนี้เรามีอันนี้ด้วยครับ
ลีลา
เฮ้ยดีใจไง
ยิ้วเข้ามาไม่ต้องมาดีใจหรอก
ใช้ไม่เป็นด้วย
ดูดิ
อ้าว ไม่เคยใช้ครับเอ้ย
อยากเข้าไปก่อนอยากไปนั่นแหละน้องป้อนหน่อย
เอ้ยเอา ไอ้เหี้ยมันก็ขาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ปิดคิวปิดคิว
ไอ้เหี้ยทำไม่เป็น
นี่ทำตรงนี้ดิเฮ้ยมึงเปิดไปไหมมึงถามจริง
ไอ้เหี้ยไม่เคยใช้อันเนี้ยกูว่าใช้มีดง่ายกว่า
เอานี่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 
เออมึงนี่
ทรงผมโคตรเท่อะ
ใคร
อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากไว้กดแชร์หน่อยนะฮะวันนี้เราจะเอ้ยไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนก็ได้
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เรียกบางยามาช่วยเปิดไหมล่ะ เอ้ย
เฮ้ ย ไอ้อยู่ตรงนู้นไม่ถนัดไงคุณอยู่ตรงนู้นคุณไม่ถนัดหรอกผมนี่
อะไร เอ้ยนิ้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าตัดด้านข้างสิพี่ชาย
เออว่ะแต่เดินข้างแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปก่อน
มาทักอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
เอา
ขายเสื้อมากี่ปีนะ8 ปี
8 ปี
อยู่ในวงการกี่ปีนะ
อยู่มา4 ปี
ไอ้เหี้ยกัดเปิดกระสอบไม่เป็นมานี่มานี่ เว้ยจริงด้วย เฮ้ยมึงไม่ใช่แล้วอ่ะรถ
เฮ้ยคนที่อยู่ใครเปิดเป็นมาช่วยเปิดหน่อย
เฮ้ยใครเปิดเป็นมาช่วยกูหน่อยเว้ย แย่แล้วว่ะ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเออนั่นแหละตรงนี้ก็ได้ หมดเลย
อึ๊บอึ๊บ มันเอาออกมาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ยกระสอบไม่อัดแน่นมากเลย
45 กิโลครับ เสื้อขาดทั้งไม้แล้วนะ
ทำไมกูต้องเสี่ยงกับมึงด้วยวะจ๊ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย ทีเดียว ทุกคนคลิปเดียวเองอ่ะ
หรือว่าเขาไม่อยากให้เราเปิดวะ
ไม่เปิดแล้วล่ะ
ไปปิดไลฟ์ทุกคนปิดไลฟ์
เฮีย เย็ดแม่ เดี๋ยวพอเปิดเสร็จปุ๊บปิดไลฟ์แล้ว
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เชี่ยยังเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วยังไม่ทันเปิดเลย เฮ้ย กูใส่แมสเปิดได้ปะวะ
ใส่แมสได้ไหมขอแมสได้ดิ
พูดดังๆ
ขอแมสหน่อยครับ มีแมสป่ะข้างบนมี
เฮ้ยคนดูเป็นไงบ้างเอิร์ธ
เฟซบุ๊ก 900 YouTube 250 IG 170
โอ้โห ว้าว มูลค่ากระสอบนี้มูลค่าอะไรนะ
20,000บวกบวกบวก
มึงไม่ลงทุนหน่อยวะฮะ กระดาษแข็งๆเนี่ยเราเล่น
ครับ
BK นะมูลค่าก็คืออันนี้มันเป็นวินเทจ
ครับ
ก็คือการันตี